การที่เกิดมาเป็นมนุษย์มันแสนยากลำบากนะครับ
อืม
ทีนี้ท่านพระอาจารย์บอกว่า ผม
พระพุทธเจ้าบอก
พระพุทธเจ้าบอกว่า
อ่า
ผู้ที่จะเกิดกลับมาเกิดได้เนี่ยเพียงเป็นเศษดินติดปลายเล็บมาเท่านั้นเองนะครับ
ใช่
แต่ทีนี้ในความคิดของผมว่ามันย้อนแย้งกับปัจจุบันนี้ก็คือว่ามนุษย์ในโลกนี้มันเกิดขึ้นมาทุกวัน
ว่า
ก่อนพุทธกาลเนี่ยสองพันกว่าปีแล้วแต่ทีนี้มาปัจจุบันเนี่ยมัน
อือฮึ อืม
สามพัน ถึง สี่พัน ล้านละ
อ่า
ก็เลยอยากจะทราบว่าผู้ที่กลับมาเกิดเนี่ยมาจากเทวดาใช่ไหมฮะ หรือว่าถ้าไม่ใช่เทวดาที่กลับมาเกิดแล้วมาจากภพภูมิไหนทำไมมากขึ้นทุกวันครับอยากจะการถามครับผม
อืม จริงๆเนี่ยมันไม่มากหรอกแต่เพราะเราเนี่ย ดูไม่ครบไง อืม สัตว์ในทะเลเนี่ยมากกว่ามนุษย์ไหม มากกว่าเยอะเลย ผู้เจ้าบอกขนาดไหนรู้ไหม ถ้าเอาต้นไม้ทั้งโลกนะมาทำเป็นไม้เสียบสัตว์ในทะเลนะ ต้นไม้ทั้งโลกหมดก่อน สัตว์ในทะเลยังไม่หมด มดปลวกเนี่ยมันมีจิตมโนวิญญาณไหมมี พวกนี้มันเป็นสัตว์เดรัจฉาน แค่มดปลวกลังหนึ่งในประเทศไทยก็ หรือในวัด วัดหนึ่งก็มากกว่าคนในโลกทั้งหมดเลยมันโหมหาศาล มันเวียนเกิดเวียนตายกันเนี่ย และพระองค์ก็บอกสามคติข้างล่างเนี่ย หลุดมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดาแค่เศษดินปลายเล็บ แต่โยม ทราบถึงปริมาณของนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยไหม แค่เดรัจฉานอย่างเดียวใช่ไหมมดปลวกนี่ก็โหนับไม่ไม่ไหวแล้วใช่ไหม นั่นน่ะปริมาณมันแทบจะอนันต์เลยอะแล้ว เจ็ดพัน ล้านคนในโลกเนี่ยมันโอ้โหเศษเสี้ยวของสัตว์โลกทุกคติทุกภพเลยมันมากมายมาก นะเนี่ย ดังนั้นมันเปอร์เซ็นต์นี้เดียวเท่านั้นเอง จึงเป็นฐานะที่เป็นไปได้ ง่ายๆเลย ว่าถ้าเรามองถึงภาพรวมของสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏทั้งหมด อ่า เป็นอย่างนี้
ครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับผม